แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ 472 แก้แค้น พระชายานั่งบนเก้าอี้เหงื่อออกจากหน้าผากไหลตามใบหน้าแล้วหยดลงพื้น ใบหน้าที่บวมช้ำดุจมันโถขึ้นฟูยิ่งแดงขึ้นแดงไม่เหมือนลูกท้อแต่คล้ายตูดลิงไร้ขนมากกว่า บรรดาอนุพากันก้มหัวแม้สีหน้าจะไม่แสดงออกแต่ในใจต่างกำลังพากันหัวเราะเยาะ ปกติคนผู้นี้กดขี่ข่มเหงพวกนางเสียยิ่งกว่าอะไร แต่ยามนี้คือหลังจากนี้คอยดูว่านางจะหาเรื่องได้อย่างไร รักษานิ้วมือของพระชายาเสร็จทั้งตัวก็เปียกราวกับตักฝนมาอย่างไรอย่างนั้นเสื้อผ้าบนร่างก็เปียกปอนไปด้วยเหงื่อคนทั้งคนดูเหนื่อยล้าสุดขีด ท่านหมอมองหน้าพระชายาผาดหนึ่งบนใบหน้าจะให้จัดการหรือไม่หากทานยาแล้วจากนี้จะหายไวขึ้น จัดการสิคนอื่นเห็นหมดแล้วหลบซ่อนไปก็ไร้ความหมาย พระชายาหลับตาให้ท่านหมอทานยารักษา ซ่งสือชูมองดูหมอทานยาอย่างเบามืออยู่ข้างๆได้แต่สูดปากซีดตลอดเวลาและถี่ขึ้นเรื่อย ซ่งสือชูฟังแล้วเสียวฟันได้รับความสุขสบายมากเกินไปไม่เคยสัมผัสกับความยากลำบากเพียงไม่สบายนิดหน่อยก็มีสภาพเช่นนี้เสียแล้ว ยังสูดปากซีดต่อไปซ่งสือชูมองดูอากาศกังวลเล็กน้อยว่าอากาศบนโลกนี้จะโดนพระชายาที่อยู่ตรงหน้าผู้นี้สูดเข้าไปหมดหรือไม่ จึงใช้สายตาเย็นชามองพระชายา พระชายาเงียบลงทันที ซ่งสือชูก่อกวนไปพักหนึ่งรู้สึกพอใจขึ้นมาบ้างแล้ว หลังจากผ่านเรื่องนี้ไปนางคงออกมาก่อเรื่องไม่ได้อย่างน้อยก็เป็นเดือน ส่วนเรื่องเสียหน้าและเกียรติยศนั้นชีวิตนี้คงจะเอากลับมาไม่ได้แล้ว เรื่องนี้คงเป็นปมติดไปตลอดทั้งชีวิต องค์หญิงเชียนอวีมองพระชายาผาดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้สนใจอันใดการถูกลงโทษนางเห็นมามากแล้ว ชีวิตในวังหลวงขมขื่นกว่าข้างนอกนัก ทำให้กลายเป็นคนเย็นชาเล็กน้อย องค์หญิงเชียนอวีมองไปยังซ่งสือชูพยายามคิดว่าเคยเจอนางที่ใดมาก่อน เมื่อปีก่อนที่ไปหมู่บ้านเข้าซานเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งอย่างผิวเผินแต่ไม่ได้สนทนากันมากมายจึงลืมไปแล้ว ยามนี้นึกออกก็รู้สึกไม่ยุติธรรมน้อยๆในใจ ยามนั้นเป็นเพราะหวังฮั่นกล่าวว่ากู้จิงหยวนไปทางตะวันตก นางจึงหมดความสนใจ จึงจากหมู่บ้านเข้าซานกลับมา แน่นอนว่ายามเห็นซ่งสือชูนางยังประหลาดใจเล็กน้อยคาดไม่ถึงว่าในสถานที่เล็กๆ แห่งนี้จะมีสตรีงดงามอยู่หากไม่ใช่ว่านางอยู่ที่นั่นเพียงระยะเวลาสั้นๆนางคงไปหาเพื่อคบค้าสมาคมแล้ว ในใจทั้งรู้สึกเสียดายและเสียใจแต่ก็ยังมีความรู้สึกดีใจอยู่หลายส่วน ดีใจที่ตนไม่ได้ไปคบค้าสมาคมด้วยเสียใจที่ตนออกมาเร็วไป มิเช่นนั้นคงได้เจอกับกู้จิงหยวนคงได้บอกความรู้สึกที่ตนเก็บมานานออกไป แน่นอนว่าในใจนางไม่ได้หวังให้กู้จิงหยวนตอบรับเพียงแต่ความรู้สึกที่อัดแน่นอยู่เต็มอกนานหลายปีมานี้หากได้กล่าวออกไปคงจะดี จ้องซ่งสือชูด้วยสายตาริษยาที่แฝงไปด้วยความแค้นเคืองและมองเป็นศัตรู ซ่งสือชูกวาดสายตามองไปที่องค์หญิงเชียนอวีแล้วยิ้มมุมปากเล็กน้อย องค์หญิงท่านนี้นางเคยเจอทว่าเพียงเคยเจอเท่านั้น องค์หญิงท่านหนึ่งไม่สามารถทำให้นางอารมณ์เสียได้ ส่วนคนที่นั่งตำแหน่งต่ำลงมาจากองค์หญิงอย่างกวินซึ่งสือยิ่งไม่มีความรู้สึกอันใด พระชายทายาที่ใบหน้าเรียบร้อยซ่งสือชูจึงเดินออกไปด้านนอก ส่วนคำพูดของพระชายาที่เอ่ยตอนหลังว่าให้องค์หญิงเชียนอวีควบคุมเรื่องงานเทศกาลสร้างซื่อในจวนอ๋องนั้นนางยิ่งไม่สนใจ เดินออกจากจวนอ๋องมาเรื่อยๆและชะลอฝีเท้าลงตรงถนนที่มีตรอกซอกซอยในเมืองหลวง เมืองหลวงเป็นสถานที่เจริญรุ่งเรืองและเฟื่องฟูเมืองหลวงเก่าแก่สืบทอดกันมา13ราชวงศ์ย่อมมีมรดกวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์เป็นธรรมดา เดินเล่นไปเรื่อยๆในใจของซ่งสือชูก็ค่อยๆสงบลง เมืองหลวงเป็นสถานที่ร่ำรวยหรูหราแต่ขณะเดียวกันก็ยังมีคนจนอยู่ คนจนก็จนยิ่งกว่าอะไร หากไม่ใช่เสื้อผ้าบนร่างไม่ขาดรุ่งริ่งก็เป็นรองเท้าที่ขาดจนเห็นนิ้วลอดออกมา จิตวิญญาณแห้งเหี่ยวเหลือเกินจึงรีบเดินผ่านถนนยากจนเส้นนี้อย่างรวดเร็วจนมาถึงถนนที่มีผู้คนเดินอยู่มากมาย ผู้ที่สวมใส่ชุดผ้าไหมงดงามมีมากมายยิ่งส่วนผู้ที่เลี้ยงไหมหลบอยู่ในมุมไม่ให้ผู้ได้เห็น ซ่งสือชูส่ายหัวยามที่ชีวิตเผชิญความลำบากตรงหน้ายามที่จิตวิญญาณแห้งเหี่ยวเช่นนี้ยังจะมีทางใดให้เดินอีก เดินมาถึงหน้าประตูที่ว่าการฝูอินเห็นซินหลานสวมชุดทางการอยู่ เมื่อสวมชุดทางการเอวเล็กบอบบางผูกเข็มขัดกำลังพอดีทำให้รูปร่างของนางเด่นชัดขึ้น ชุดสีม่วงทำให้แลดูน่ามองยิ่งนัก ชายที่ยืนอยู่ด้านข้างซินหลานก็ใส่ชุดทางการเช่นกันแล้วใช้สายตาที่บุรุษมองสตรีจ้องมาที่นาง ดูเหมือนจะแอบชอบหรือแอบมีใจให้ซินหลาน เกิดมาหน้าตาดีช่างได้เปรียบเสียจริง จุ ซ่งสือชูมองพร้อมเดินตรงไปด้านหน้าซินหลาน ทันทีที่บุรุษที่ยืนอยู่ด้านข้างซินหลานเห็นซ่งสือชูสายตาก็เป็นประกาย ยกข้อศอกสะกิดซินหลานนางเงยหน้าขึ้นมาเห็นซ่งสือชูที่กำลังเดินเข้ามาสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที หันตัวคิดจะจากไปทว่าชายที่อยู่ข้างๆขวางนางไว้อย่าเพิ่งไปสิ นางเดินมาทางพวกเรามองเจ้าอยู่นะยิ้มให้เจ้าด้วยหรือว่ารู้จักกับเจ้า ซินหลานรำคาญใจมากแต่ถูกคนดึงแขนเอาไว้แต่พอคิดว่าหลังจากนี้ต้องพึ่งพาที่นี่เพื่อความอยู่รอดนางก็หงุดหงิดใจอย่างยิ่ง ข้ามาหาซินหลาน เจ้าไปรอด้านนอกก่อนได้หรือไม่ ซ่งสือชูเดินมาไม่กี่ก้าวยืนอยู่ด้านตรงข้ามมองซินหลานและชายที่คุยกับซินหลาน ชายผู้นั้นก็มองซินหลานผาดหนึ่งนี่สหายเจ้าเองหรือคุยกันดีๆเล่าข้าไม่เคยเห็นสหายเจ้ามาที่นี่เลย ไม่แปลกใจที่เจ้าซ่อนเอาไว้หน้าตางดงามเหลือเกินมีประโยคหนึ่งพูดว่าอย่างไรนะ คนหน้าตางดงามมักจะเป็นสหายกับคนหน้าตางดงามด้วยกัน ชายผู้นั้นกล่าวจบตบหัวไหล่ของซินหลานเบาๆและเดินจากไป ซ่งสือชูยืนตรงหน้าซินหลานเพื่อนร่วมงานของเจ้าผู้นี้ดูใส่ใจเจ้าดีนะ แล้วกงการอะไรของเจ้ายามนี้ซินหลานไม่ได้เคารพซ่งสือชูเหมือนดังตอนอยู่ในจวนจิ้งอ๋องอีกแล้ว กระทั่งเสแสร้งยังคร้านจะทำจึงเผยธาตุแท้ของตนออกมาทั้งหมด ซ่งสือชูจ้องซินหลานไม่ใช่กงการอะไรของข้าก็จริง แต่เรื่องที่เจ้าให้ยาหยุดตั้งครรภ์กับข้า เจ้าจะอธิบายว่าอย่างไร เจ้าไม่ได้กินไม่ใช่หรือไม่ได้กระทบอันใดกับเจ้าสักหน่อยเหตุใดเจ้ายังจับจ้องข้าไม่เลิก ซินหลานมีสีหน้ารำคาญอย่างมากหากไม่ใช่เพราะอยู่ที่ที่ว่าการฝูอินและกลัวว่าซ่งสือชูจะก่อเรื่องใหญ่ทำให้นางลงมือทำอันใดตอนอยู่ที่นี่ไม่ได้ คงจะสะบัดแขนเสื้อวิ่งหนีไปนานแล้ว ใช่ข้าไม่ได้กินแต่นั่นเป็นเพราะข้าอาศัยความสามารถของตนเองจึงรอดมาได้ ซ่งสือชูกล่าวพร้อมหยิบลูกกวาดรสทุเรียนออกมาใช้จังหวะที่ซินหลานอ้าปากแล้วโยนลูกอมรสทุเรียนเข้าไป ใช้มือจับปากของซินหลาน ยกขึ้นเล็กน้อยซินหลานจำต้องกลืนลูกกวาดรสทุเรียนลงไป ในปากเหลือเพียงกลิ่นหวานเบาบางของทุเรียน แน่นอนว่ารสหวานที่รุนแรงเช่นนี้สำหรับคนยุคนี้อย่างซินหลานที่ไม่เคยพบมาก่อนจงเหมือนกินสิ่งปฏิกูลเข้าไป ดวงตาเบิกโพลงพลางถอยไปหนึ่งก้าวยกมือขึ้นมาบีบคอตนเอง ส่วนอีกมือล้วงเข้าไปในคออยากจะล้วงเอาสิ่งที่กลืนไปกลับออกมา ทว่าลูกกวาดรสทุเรียนนั้นมีความพิเศษด้านในผสมน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่เล็กน้อยเพียงแค่กลืนลงไปก็ละลายทันที ซ่งสือชูยิ้มแล้วกล่าวเจ้าวางยาข้าข้าก็จะวางยาเจ้าเช่นกัน เพียงมีลูกไม่ได้เองมิใช่หรือ ในเมื่อเจ้าคิดว่าก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเช่นนั้นก็ลองดูหน่อยแล้วกันซ่งสือชูข่มขู่ซินหลานและหันหลังเดินจากไป ตาต่อตาฟันต่อฟันคือวิธีการของนางแต่นี่เป็นน้องสาวรองแม่ทัพของกู้จิงหยวนซ่งสือชูคิดว่าข่มขู่แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ซินหลานมองท่าทางมีความสุขของซ่งสือชูก็หน้าซีดเผือดราวกับคนตายยกมือลูบบริเวณท้องของตนเองทันใดนั้นก็รู้สึกไม่สบายท้องขึ้นมาทันที นางตั้งครรภ์ไม่ได้แล้วหรือหากมีลูกไม่ได้จะยังนับเป็นสตรีอยู่ได้อย่างไรน้ำตาจึงไหลรินออกมาอย่างควบคุมไม่อยู่